I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02-700-8000 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ขอแค่กลับมาเตะกันได้ ร้านในเมืองลิเวอร์พูลแต่งร้านรอรับแชมป์ลีกรอรับแชมป์ร้านค้าบางร้านในเมืองลิเวอร์พูลครับยังเชื่อมั่นในโปรเจกต์ Restart จนตกแต่งร้านในเชิงที่มั่นใจแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลจะได้แชมป์ลีกไปครอบครองอย่างเช่นการเอารูปนักเตะมาตั้งโชว์โดยที่ด้านใต้มีข้อความที่สื่อถึงการเป็นแชมป์ลีกด้วยเป็นต้นร้านค้าบางร้านนะครับในเมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษตกแต่งร้านด้วยข้อความและรูปภาพที่สื่อว่าลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์พรีเมียร์อังกฤษประจำฤดูกาล 2019-2020 รอเอาไว้แล้วในซีซั่นนี้นะครับลิเวอร์พูลทำงานในลีกได้อย่างยอดเยี่ยมจนนำห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่ 2 มากถึง 25 คะแนนโดยแม้หงส์แดงลิเวอร์พูลครับจะลงเล่นไป 29 นัดซึ่งมากกว่าเรือใบสีฟ้าอยู่ 1 เกมแต่หลายคนก็มองว่าพวกเขาไม่น่าจะพลาดแชมป์อยู่ดีนะครับเพราะตามหลักการแล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลขอเก็บอีกเพิ่มเพียงแค่ 6 คะแนนใน 9 นัดที่เหลืออยู่เท่านั้นพวกเขาก็จะการันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี อย่างไรก็ตามณตอนนี้นะฮะสิ่งที่น่ากังวลในตอนนี้ของลิเวอร์พูลไม่ใช่เรื่องทีมที่พวกเขาจะต้องเจอด้วยแต่ปัญหาหลักๆเลยก็คือจากเชื้อไวรัสโควิด -19 เพราะเชื้อร้ายดังกล่าวทำให้เกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกโดนสั่งพักการแข่งขันตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและถึงแม้ว่าตอนนี้มีแนวโน้มเหมือนกับว่าพรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะกันตามโครงการโปรเจกต์ Restart ได้แต่มันก็ยังไม่มีการกำหนดวันและเวลาสำหรับการกลับมาเตะกันสักทีนะครับกระนั้นแล้วนะฮะร้านค้าหลายร้านในเมืองลิเวอร์พูลก็ตกแต่งร้านรอรับแชมป์ลีกที่พวกเขารอมานานกว่า 30 ปีโดยบางร้านเอารูปของเจอร์เก้นคล็อปและนักเตะบางคนอย่างเวอร์กิล ฟานไดส์จอร์แดน เฮนเดอร์สัน โมเมดซาลาห์และโรเบโต ฟิร์มิโนมาทำเป็นภาพตั้งโชว์นะครับพร้อมกับใส่ข้อความว่าแชมเปี้ยน 2019-2020 เอาไว้ทางด้านล่างโดยตัวเลขตรง 19 มันมีตัว X ตัวเล็กๆแปะอยู่นะครับเพื่อสื่อว่ามันเป็นแชมป์ลีกสูงสุดครั้งที่ 19 ของยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์นอกจากนี้นะฮะมันก็มีการแขวนป้ายที่มีข้อความว่า City of Liverpool Home of the Champion ที่แปลเป็นไทยได้ประมาณว่าเมืองลิเวอร์พูลบ้านของแชมป์เอาไว้ทางด้านหน้าร้านอีกด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นความตื่นเต้นของแฟนๆบอลอยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลนะครับไม่ใช่แค่อยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลครับอยู่ที่ประเทศไทยที่บ้านเราก็ตื่นเต้นกันด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นในการเอารถ10ล้อนะครับมาแต่งเป็นรถแห่ของพวกเรานั่นเองนะฮะสำหรับสโมสรลิเวอร์พูล ตำนานลิเวอร์พูลสวนมิเชล บัลลักหลังเย้ยหยันเวอร์จิล ฟานไดค์ไม่เคยเจอของจริง ระดับดร็อกบ้าก็เอาอยู่ สตีฟ นิโคลนะครับอดีตยอดแข้งของสโมสรลิเวอร์พูลสวนกับมิเชล บัลลักว่าต่อให้จะต้องเจอกับดิเย่ ดร็อกบ้าแต่เวอร์จิล ฟานไดค์ก็จะรับมือกับอีกฝ่ายได้อย่างแน่นอนหลังจากที่ก่อนหน้านี้มิเชล บัลลักก็ออกมาบอกว่าเวอร์จิล ฟานไดค์แค่โชคดีที่ยุคนี้ไม่มีนักเตะแนวรุกตัวเก่งๆในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนสมัยก่อน จนทำให้มีผลงานการเล่นเกมรับที่โดดเด่น สตีฟ นิโคลนะครับตำนานดาวเตะลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตอบกลับมิเชล บัลลักอดีตกองกลางชาวเยอรมันของเชลซีด้วยการบอกว่าเวอร์จิล ฟานไดค์กองหลังคนเก่งของหงส์แดงสามารถรับมือกระทั่งดิเย่ ดร็อกบ้าได้แบบไม่ยากเย็นจนเกินไป ฟานไดค์ด้วยการยกย่องนะครับจากหลายฝ่ายว่าเป็นหนึ่งในเซ็นเตอร์แบ็กที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของยุคนี้หลังจากที่เขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนทำให้เกมรับของลิเวอร์พูลเหนียวแน่นสุดๆนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับทีมเมื่อช่วงเดือนมกราคมเมื่อปี 2018 อย่างไรก็ตามนะครับก่อนหน้านี้มิเชล บัลลักก็ออกมาบอกว่าหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้ฟานไดค์เล่นเกมรับได้ดีนั้นเป็นเพราะยุคนี้ในยุคพรีเมียร์ลีกไม่มีตัวรุกโหดเยอะเท่าไหร่นักโดยมิเชล บัลลักก็บอกว่าเวอร์จิล ฟานไดค์แค่โชคดีมากๆที่ได้เล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยุคที่มันไม่มีนักเตะแบบดิดิเย่ ดร็อกบาแฟรงค์ ลัมพาร์ด อลัน เชียเลอร์ เทอร์รี่ องลี เวนรูนี่ โรบิน ฟานเพอร์ซี่ คาร์ลอส เตเวส เอ็มมานูเอล อาเดบอยอ และดิโก้ คอสตาไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาจะคิดว่าเวอร์จิล ฟานไดค์เป็นกองหลังที่เก่งที่สุดของลีกนะครับเพราะยังไม่เคยเจอของจริง ทางด้านสตีฟ นิโคนะครับก็แสดงความเห็นถึงประเด็นดังกล่าวเอาไว้ว่า ผมอยากรู้เหลือเกินว่าส่วนไหนในเกมรับของเขาฟานไดค์ที่ทำให้บัลลักไม่พอใจเพราะถ้าคุณลองดูการใช้ร่างกายของเขาที่เข้าปะทะกับกองหน้าคุณก็จะเห็นว่าเขาทำได้ดีมากๆคุณจะบอกผมเลยครับว่าฟานไดค์ไม่สามารถเอาชนะในการใช้ร่างกายเข้าปะทะได้ในการดวลกับนักเตะคนใดคนหนึ่งในลีกแม้กระทั่งกับดร็อกบาแน่นอนว่ามันจะเป็นการต่อสู้กันที่น่าสนใจแต่อย่าบอกผมเชียวนะครับว่าดร็อกบาจะเอาชนะฟานไดค์ได้อย่างสบายๆในการใช้ร่างกายเข้าปะทะกันในด้านความเร็วนั่นแหละครับผมยังไม่เห็นได้เลยนะครับว่ามันมีนักเตะคนไหนในพรีเมียร์ลีกหรือในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สามารถวิ่งหนีจากการประกบของชายคนนี้ได้ดังนั้นเรื่องความเร็วนี่มันไม่ใช่ปัญหาเลยเขาสามารถผ่านบอลได้หรือเปล่าเนอะแน่นอนว่าเขาสามารถผ่านบอลได้ผมเลยอยากจะรู้ว่าส่วนไหนในเกมการเล่นของฟานไดค์ที่เขาคิดว่าจะแพ้บรรดากองหน้าที่เขายกตัวอย่างมาให้เห็นนะฮะโอ้โห เจอร์เก้น คล็อปพร้อมทุ่ม 2,000 ล้านหมายตัวอาดามา ตราโอเร่เป้าหมายเบอร์หนึ่งเป้าเสริมทัพเจอร์เก้น คล็อปหมายมั่นใส่ชื่ออาดามา ตราโอเร่เป็นเป้าหมายของการเสริมทัพเพื่อให้เข้ามาลดภาระของโรเบโต เฟอร์มิโน ซาดิโอ มาเน่และโมเมด ซาลาห์ในแดนหน้า ซึ่งต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าสื่อที่ตีออกมาก็คือเดอะซันนะฮะเป็นสื่อที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะครับแต่ยังไงแฟนๆก็คงจะรู้ดีนะครับไปฟังเนื้อข่าวกันเลยนะฮะ สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็คือเดอะซันนะครับรายงานมาว่าเจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลวางแผนใช้เงินจำนวน 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,300 ล้านบาทเพื่อคว้าตัวอาดามา ตราโอเร่ปีกความเร็วสูงของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ สื่อชื่อดังกล่าวระบุว่าเจอร์เก้นคล็อปใส่ชื่ออาดามา ตราโอเร่เป็น top list ผู้เล่นหน้าใหม่ที่จะเข้ามาเพื่อหวังให้เขามาลดภาระของเหล่าบรรดากองหน้าอย่างโรเบโต เฟอร์มิโน ซาดิโอ มาเน่ และโมฮาเหม็ด ซาลาห์ซึ่งทางปีกวัย 24 ปีเองก็ยังสามารถใช้ประโยชน์จากความรวดเร็วช่วยเหลือเกมรับซึ่งทำให้เห็นกับต้นสังกัดปัจจุบันที่มีร่างกายบึกบึนนะฮะแข็งแกร่งสำหรับอาดามา ตราโอเร่ครับทำไปแล้ว 6 ประตูกับ 10 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้โดยนอกจากลิเวอร์พูลแล้วนะครับก็ยังมีอีก 2 ทีมคู่แข่งร่วมลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สนใจคว้าแข้งรายนี้ไปร่วมทีมเช่นเดียวกันนะครับก็ถ้าได้มาโหดเลยนะฮะเป็นตัวแข็งแกร่งจริงๆ โอเว่นฮาร์กรีฟบอกเห็นเงาตอเรสในตัวแวนเนอร์ ตำนานแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยติโมแวร์เนอร์คือร่างทรงของเฟอร์นันโด ตอเรสชี้ลิเวอร์พูลควรรีบซื้อมาร่วมทัพ แล้วเตะของอาบาไลซิกนะครับลงรับใช้สโมสรในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 37 นัดและยิงได้ถึง 27 ประตูทำให้มีข่าวกับบรรดายักษ์ใหญ่สโมสรทั่วยุโรปเลยนะครับซึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลและเชลซีและคาดการณ์กันว่าจะต่อสู้แย่งชิงหัวหอกรายนี้ไปร่วมทีมเมื่อตลาดการซื้อขายนักเตะเปิดขึ้นโดยทัพกระทิงแดงหนุ่มนะฮะตั้งราคาเอาไว้ที่ 52 ล้านปอนด์ราว 2,000 ล้านบาทสำหรับค่าตัวติโมแวร์เนอร์ทางด้านโอเว่นฮาร์กรีฟนะครับตำนานแข้งจอมเจ็บชาวผู้ดีซึ่งตอนนี้ได้ผันตัวมาเป็นกูรูทางด้านฟุตบอลให้กับทาง BT Sport บอกว่าสโมสรลิเวอร์พูลควรซื้อติโมแวร์เนอร์มาร่วมทีมโดยให้เหตุผลว่าเพราะมีสไตล์การเล่นที่เหมือนกับเฟอร์นันโด ตอเรสอดีตยอดศูนย์หน้าจอมถล่มประตูชาวสเปนิชที่ย้ายออกจากทัพหงส์แดงไปร่วมทีมเชลซีเมื่อปี 2011 ด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์แต่ไม่เปรี้ยงปร้างนะครับตอนที่เล่นกับลิเวอร์พูลติโมแวร์เนอร์รู้ดีว่าที่ไหนเหมาะกับรูปแบบการเล่นของเขาเราเห็นสิ่งนี้จากเฟอร์นันโด ตอเรสในตอนที่เขาเอาลาลิเวอร์พูลเขาไม่มีที่ว่างให้วิ่งเพราะตอนนั้นเชลซีเป็นทีมที่เดินเกมช้าซึ่งมันไม่เหมาะสมกับตอเรสแม้เขาจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและเชลซีก็ยอดเยี่ยมแต่คุณไม่สามารถดึงความเก่งกาจของเขาออกมาได้ผมคิดว่าติโมแวร์เนอร์ก็เป็นผู้เล่นประเภทนั้นทั้งความเร็วและวิ่งฉีกหนีกองหลังไปทำประตูได้แน่นอนเขาคล้ายคลึงกับเฟอร์นันโด ตอเรสเขาเหมาะกับลิเวอร์พูล นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับก็ฟังกันยาวๆนะฮะ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together.